สวัสดีค่ะ สาวสูงวัยใจมักม่วนค่ะเพื่อนๆวันนี้เรามาออกกำลังกายด้วยการยกเวทบนเสื่อโยคะกันนะคะ บริหารกระชับกล้ามเนื้อต้นแขนหัวไหล่บริหารหลังของเราด้วยค่ะ วันนี้สาวสูงวัยออกกำลังกายท่าละ สิบห้า ครั้งนะคะ เพื่อนๆลองทำตามดูนะ ท่าที่หนึ่งเราจะทำท่า bicep curl ในลักษณะนี้กันค่ะ นอนชันเข่านะคะ สองแขนแนบข้างลำตัวกำดัมเบลหงายฝ่ามือขึ้นนะคะ พับศอกขึ้นมาซ้ายขวาพร้อมๆกันนะคะ เราจะทำท่านี้ที่ สิบห้า ครั้งค่ะระหว่างนี้ก็เกร็งหน้าท้องร่วมไปด้วยนะคะ พร้อมแล้วยกเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า พักได้ค่ะ ท่าที่สองเราจะทำท่า upright row กันค่ะ นอนชันเข่าแบบนี้นะคะ กำดัมเบลหันฝ่ามือเข้าหาลำตัวแล้วดึงขึ้นมาหาหัวไหล่พร้อมๆกันแบบนี้ค่ะ พร้อมแล้วเริ่มค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ และ สิบห้า พักได้ค่ะ ท่าที่สามเราจะทำท่า front raise กันค่ะ กำดัมเบลหันฝ่ามือทั้งสองข้างเข้าหาลำตัว ยกดัมเบลขึ้นพร้อมๆกันทั้งสองข้างตรงๆสุดแขนเลยนะคะ เตรียมตัวเซตท่านะคะ พร้อมแล้วยก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ และ สิบห้า พักได้ค่ะ ท่าที่สี่ Open Chest ท่านี้เราจะกางแขนเปิดอกให้กว้างๆนะคะ สองฝ่ามือกำดัมเบล หันฝ่ามือเข้าหากัน กางแขนออกกว้างๆแบบนี้ค่ะ นอนชันเข่าแล้วก็เกร็งหน้าท้องร่วมไปด้วยตลอดเวลานะคะ พร้อมแล้ว เซตท่าเริ่มนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ และ สิบห้า ค่ะ พักได้ค่ะ ท่าที่ห้า push out ดึงดัมเบลเข้ามาหาตัวก่อนนะคะ แล้วผลักออกไปตรงๆแบบนี้ค่ะ ทำท่านี้ที่ สิบห้า ครั้งกันค่ะเพื่อนๆ เกร็งหน้าท้องให้แน่นๆ และยังอยู่ในลักษณะของการนอนชันเข่าอยู่นะคะ พร้อมแล้วนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า พักได้ค่ะ ท่าที่หก crunches ในขณะเดียวกันเราจะสไลด์ดัมเบลไปตามหน้าขาของเรานะคะ ช่วยในการดึงตัวขึ้นค่ะ เพื่อนๆเกร็งหน้าท้องแน่นๆ ร่วมไปด้วยตลอดเวลานะคะ สำหรับท่านี้เราจะยกตัวขึ้นเฉพาะช่วงบนเท่านั้นนะคะ เซตท่าเลยค่ะ พร้อมแล้ว เริ่มดึงตัวขึ้นค่ะ หนึ่ง สอง เกร็งหน้าท้องนะคะ สาม หลังล่างให้ติดพื้นไว้ตลอดเวลา
สี่
ยกเฉพาะช่วงบน ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ และ สิบห้า บอกได้เลยนะคะว่าท่านี้เล่นกล้ามเนื้อหน้าท้องช่วงล่างได้ดีมากๆเลยค่ะ ท่าที่เจ็ด Alternative Knee Crunches เราจะดึงเข่าทีละข้างเข้าหาลำตัวนะคะ ชูดัมเบลขึ้นเหนือศีรษะแล้วเอามาค่อมเข่าทีละข้างแบบนี้ค่ะ ซ้ายขวาสลับไปมานับเป็นหนึ่งครั้งนะคะ พยายามให้หลังล่างติดพื้นไว้ให้ได้มากที่สุดค่ะ ออกกำลังกายด้วยท่านี้จะได้บริหารหลายส่วนมากเลยค่ะเพื่อนๆ ไม่ว่าจะเป็นกล้ามเนื้อต้นขา หน้าท้องแกนกลางลำตัว และก็ได้กระชับกล้ามเนื้อต้นแขนของเราด้วยค่ะ ท่านี้เราจะชันเข่ากางขาออกเล็กน้อยนะคะ พร้อมแล้วเริ่มยกด้านซ้ายก่อนค่ะ ซ้าย ขวานับเป็นหนึ่งครั้งค่ะ ซ้าย ขวา นับเป็นสองครั้ง ซ้าย ขวา นับสาม ซ้าย ขวา นับสี่ ซ้าย ขวา นับห้าซ้าย ขวานับหก ซ้าย ขวา นับเจ็ดอดทนไว้ค่ะ ซ้าย ขวานับแปด ซ้าย ขวา นับเก้า ซ้าย ขวา นับสิบ ซ้าย ขวา นับเป็นสิบเอ็ด ซ้าย ขวา นับเป็นสิบสอง ซ้าย ขวา นับเป็นสิบสาม เริ่มเมื่อยแล้วนะคะ ซ้าย ขวา นับเป็นสิบสี่ และท่าสุดท้ายค่ะ ซ้าย ขวา นับเป็นสิบห้าครั้ง เรียบร้อยค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ลุกขึ้นมาสลับด้านก่อนนะคะ ทีนี้เราจะหันหน้าลงไปที่เสื่อโยคะนะคะ ถือดัมเบลไว้แบบนี้ค่ะ เป็นการทำท่า Full Arm Plank หรือว่าท่า High Plank กันค่ะ ทรงตัวอยู่ในท่านี้แล้วนับในใจหนึ่งถึงยี่สิบค่ะ เพื่อนๆ อย่าลืมเกร็งหน้าท้องร่วมไปด้วยตลอดเวลานะคะ พร้อมแล้วเซตท่าเลยค่ะ ดึงตัวขึ้นมาทำท่า plank เลยค่ะ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า และยี่สิบค่ะ ท่าที่แปดจบไปแล้วนะคะ ต่อไปท่าที่เก้าค่ะ เราจะมาทำท่า High Plank บวกกับท่า Fly Back นะคะ ทีละข้างนะคะ เพื่อนๆ จะเริ่มจากด้านซ้ายหรือด้านขวาก่อนก็ได้ค่ะ เราจะนับเป็นครั้งเลยนะคะ เพราะว่าท่านี้ค่อนข้างจะหนักมากๆเลยค่ะ อย่าลืมเกร็งหน้าท้องไปด้วยตลอดเวลานะคะ เซตท่าเลยค่ะ ขึ้นมาอยู่ในท่า High Plank ก่อนนะคะ แล้วเริ่มเหวี่ยงแขนทีละข้างค่ะ นับหนึ่ง นับสอง นับสาม สี่ ห้า หก ไหวแค่ไหนทำแค่นั้นนะคะ เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ และสุดท้าย สิบห้า ค่ะ ถ้าใครที่น้ำหนักตัวเยอะไม่แนะนำให้ทำท่านี้นะคะ เดี๋ยวจะเกิดการบาดเจ็บได้ค่ะ ถ้าใครไหวลองทำซ้ำอีกสักหนึ่งรอบดูนะคะ เพื่อนๆสู้ๆค่ะ สำหรับวันนี้พอแค่นี้นะคะ กลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าครั้งต่อไป ขอบคุณและสวัสดีค่ะ